สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรามาเจอกันใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ ของงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ แนวทางอาจารย์ตามรายชื่อแล้วก็จะเรียงตามนั้นเลยนะคะ อี พี นี้จะเริ่มที่แนวทางของคนบ้านโคกนะคะ แนวทางของแอกกฤษธนกฤษนะแนวทางของเลขหลุดวงใน แนวทางของเลขหลวงตาแดงนะคะ แนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหาร แนวทางของคำชะโนด แนวทางของฉันยังรักเธอ แนวทางของเลขดับแอดเบิงพิงนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเจาะเลขดับแอดหนุ่มเชียงใหม่นะ เรามาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่ทางของคนบ้านโคกฉบับเทวดานะคะ งวดนี้ให้รูด เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ให้สองตัวมาตามนี้นะคะ ก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด และ เก้าเก้า นะ งวดนี้มาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะ คนบ้านโคกนะ มีท่านไหนที่รอไหมคะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของแอกธนกฤษนะคะ ซึ่งในงวดนี้ให้มาแนวทางสองตัวล่างก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก อ๋อ อย่า อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอไปก่อนได้เนาะ อ่า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่แปด สี่เก้า แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า นะคะ แล้วก็แนวทางที่เป็นชุดสองตัวบนนะคะ ก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด สองศูนย์ สองห้า สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า หกศูนย์ หกสาม หกสอง เนาะ หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกเก้า แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แล้วก็ แปดเจ็ด นะคะ งวดนี้จะเข้าไหม เราก็ลุ้นกันแนวทางของแอกธนกฤษนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางชุดสองตัวเต็มบนล่างนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของ เลขหลุดวงใน นะคะ อันนี้แอบไปไปเจอมานะคะ ก็เลยนำมาแบ่งปันกันนะ ให้มาในทางบนค่ะก็คือ สี่เก้าหก หกเก้าสี่ เนาะ แล้วก็ในทางล่างให้มาคือ อ่า เก้าสี่ เจ็ดสี่ และ หกสี่ นะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าก็ลุ้นกันแนวทางของเลขหลุดวงในนะคะ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของเลขหลวงตาแดงสำหรับเจ้านี้นะคะ แอบได้มาในทางนะคะ เป็นชุดสามตัวและสองตัวแล้วก็ อ่า ทางบนล่างด้วยนะคะ ก็จะมี สามเก้าเจ็ด สองเก้าเจ็ด เจ็ดสาม เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เจ็ดสอง ส่วนทางล่างคือให้เน้นที่ เก้าห้า นะคะ งวดนี้ก็ลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่า เลขหลวงตาแดงนะ เจ้านี้ได้ลงให้เป็นบางงวดนะคะ มาที่แนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารนะคะ อาจารย์อุดมธัญญาหารนะคะ สำหรับเจ้านี้นะคะได้มา อ่า ชุด เต็มนะคะ เห็นไหม ซ้ายมือนะคะ ก็จะมี เก้าแปดห้า หกแปดห้า แปดห้า เก้าห้า ชุดเน้นคือ เก้าแปดห้า แล้วก็ แปดห้า นะคะ อย่าลืมตัดเป็นสองตัวด้วยนะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่าก็ลุ้นกัน อาจารย์อุดมยาหาร อาจารย์อุดมธัญญาหารนะคะ ลิ้นทำไมแข็งๆเนาะวัน วันนี้อ่าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นทางของคำชะโนดนะอ่าฝั่งซ้ายมือแอดเป็นชุดสามตัวคือเก้าสองเจ็ดนะคะ ตัดด้วยนะ เก้าสองเก้าเจ็ดหรือสองเจ็ดก็ได้นะคะ แล้วก็อ่าฉบับที่สองเป็นชุดสองตัวคือสี่ห้าอ่ะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะคะสำหรับทางของคำชะโนดนี้ ต่อไปค่ะเป็นทางของฉันยังรักเธอนะคะ ซึ่งในงวดนี้นะคะให้มาแนวทางนะคะให้วิ่งที่เก้าเขาบอกว่าเก้ามาแล้วเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ให้ส่งตัวมาก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดและเก้าแปดเน้นๆที่เก้าหนึ่งนะคะงวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่านะสำหรับทางของฉันยังรักเธอนะคะ เจ้านี้นานมากนะคะที่ไม่ลงให้นะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขดับเริ่มที่เลขดับของแอดเบงพิงซึ่งแอดได้มาแบ่งปันประมาณหกฉบับนะอ่าเรามาดูนะคะฉบับห้าฉบับแรกนี้นะคะก็จะเป็นทางเลขดับหลักร้อยซึ่ง มาดูที่อ่ารูปภาพ ดับหลักร้อยดอกชบาเห็นไหมคะด้านล่างขวามือแอด เห็นไหมอืมซึ่งแอดได้ลงให้ไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าแอดนำมาลงให้อีก นะคะย้ำนะคะว่าแอดตั้งใจเอามาลงให้อีก นะคะจะได้อ่าพร้อมหน้าพร้อมตาห้าฉบับกันสำหรับเลขดับหลักร้อยแอดเบงพิงนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะงวดนี้นะแอดเบงพิงให้ดับหลักร้อยอยู่ที่สามศูนย์เก้าหนึ่งหกนะคะย้ำนะดับหลักร้อยอยู่ที่ สามศูนย์เก้าหนึ่งหกสำหรับดับหลักร้อยแอดเบงพิงนะคะงวดที่แล้วนั้นผ่านทั้งห้าฉบับนะคะอาจจะผ่านอีกหรือเปล่าเราก็ลุ้นกันนะ อ่า ต่อไปนะคะฉบับที่หกนี่ฉบับนี้นะคะก็จะเป็นแนวทาง เลขดับแต้มล่างนะคะงวดที่แล้วให้ดับแต้มล่างที่ที่สามผ่านไหม ผ่านใช่ไหมคะเพราะออก หนึ่งเจ็ดนั่นเองแต้มรวมล่างเป็นแปดนะสำหรับในงวดนี้นะคะ แอดเพียงให้ดับแต้มรวมล่างอยู่ที่แปดนะอ่างวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันแคปหน้าจอไปนะคะแคปหน้าจอไปท่านใดนะคะที่ชอบเลขดับของท่านนี้นะคะ เลขดับแอดเบงพิงนะ ต่อไปค่ะ เรามาปิดท้ายนะคะที่แนวทางเจาะเลขดับแอดหนุ่มเชียงใหม่นะคะเจาะเลขดับแอดหนุ่มเชียงใหม่ซึ่ง ให้เจาะดับตรงๆเท่านั้นนะคะเจ้านี้ นะแอดเคยบอกว่า อ่า ไม่เข้าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่า อ่า เจ้าของข้อมูลเขาบอกว่าอ่า ตรงๆเท่านั้นนะ อะไรประมาณนี้นะคะ แอดก็เลยจำไว้นะ สำหรับในงวดนี้นะคะ อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ให้เจาะเลขดับบนที่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด และ สองเก้า นะคะ ส่วนเจาะเลขดับล่างนะคะ ก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด และ แปดเก้า ย้ำนะว่าตรงๆเท่านั้นนะคะ เจาะตรงๆเท่านั้น งวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะอาจจะผ่านหรือเปล่านะคะ แอดนำมาแบ่งปันกันนะสำหรับเลขดับนะคะ แอดจะลงไว้ที่ท้าย อี พี นะคะ ท่านไหนนะคะที่ชอบก็สามารถที่จะกรอมาที่ท้าย อี พี ได้เลยนะคะ ท่านไหนไม่ชอบก็จะกรอผ่านนะ <laughs> ค่ะ สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ ของงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะ แล้ววันนี้นะ แอดจะลงทางให้ทั้งหมด สี่ อี พี เลยนะคะ ก็คือ อี พี ที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง นะคะ และแอดจะแบ่งเป็น สอง ช่วงนะ ก็คือช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะ จะลงให้นะ ท่านใดนะคะที่รอทางจากแอดก็ รอก่อนนะคะ จะ รีบลงอัปเดตลงแนวทางให้นะคะ ค่ะ ท่านใดนะคะที่ดูแล้วชอบนะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะ สวัสดีค่ะ